คลิปนี้มีแจกเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ฟังดีๆ แจกเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกติกาการร่วมสนุกง่ายๆ กดไลค์วิดีโอคลิปนี้ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเปิดรับการแจ้งเตือนทั้งหมดของช่อง ArmMear ด้วย แล้วก็สุดท้ายคอมเมนต์วิดีโอ YouTube คลิปนี้ ว่าท่านรู้สึกอย่างไรกับเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้คริสตัลพาเลซหนึ่งประตูต่อสามนะครับผม ประกาศผลในคลิปอ่านข่าววันต่อไปนะฮะ วันนี้มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ในตำนานครับ มีเดคีอาแม็กควาลีเดเลฟ ลูกชอ โฟซูเมนซ่า อันนี้ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์ผมมาก เพราะผมคิดว่าเป็นวาบิซาก้าลงนะครับ แม็กโทมิเน ป็อกบา บูโน่ แฟนเดส แรดฟอร์ด เจม แล้วก็อองโทนี่ มาซิยาว เซอร์ไพรส์แดเนียลเจมเหมือนกัน ทุกคนเชื่อว่าตอนแรกผมไม่คิดเลยว่าจะเป็นแดเนียลเจมลง ผมคิดว่าเป็นเมสันกรีนวูดลง กระทั่งเจสซี่ลินการ์ดด้วย เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวผมไปเอาแมวออกจากห้องนะ <laughs> แมวมันร้อง ผมคาดว่าฟานเดอร์เบกน่าจะได้ลง เพราะทุกคนรู้กันว่าพอป็อกบาเนี่ย ติดไวรัสมาเพิ่งเรียกความฟิตกลับมาอาจจะเป็นตัวสำรองหรือเปล่า เพราะว่าฟานเดอร์เบกก็ได้ลงไปในเกมอุ่นเครื่องกลับกลายเป็นป็อกบาได้ลงอ่ะโอเคไม่ไม่ติดขัดอะไรนะครับผมเป็นป็อกบาได้ลงก็โอเคอยู่แล้วนะ นั่นหมายความว่าเขาเรียกความฟิตกลับมา เริ่มเกมมาแมนยูไนเต็ดเนี่ยแทบที่จะครองเกมไม่ได้เลยนะครับเหมือนกับเหมือนกับตื่นสนามอ่ะทุกคนดูจะส่งบอลกันสเปะสปะ ตอนนี้แฟนบอลยังไม่สามารถเข้ามารับชมในสนามได้ ทีมเยือนไม่มีความกดดันในเรื่องของการเป็นทีมเยือนคือไม่มีเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีแฟนบอลถูกป่ะ แล้วก็ทำแบบนั้นจริงครับคริสตัลพาเลซมาเล่นได้แบบดุดันมาก มีความกระหายและนำไปก่อน ชุบเนี่ยเปิดเลี่ยนมาถึงทาวเส้นอย่างที่บอกไปนะครับ วิ่งมายิงหนึ่งประตูต่อศูนย์ถามว่าจังหวะนั้นใครพลาด ผมมองว่าโฟซูเมนซ่าหาย อย่างแรกเลยคือโฟซูเมนซ่าหาย แล้วเป็นวิกเตอร์ลินเดเลิฟต้องลงมา cover ในพื้นที่ของแบ็คขวา อ่ะโอเค ลินเดเลิฟพลาดไหมพลาดครับ เขาปล่อยให้ชุบเนี่ยที่มีความเร็วในจังหวะนั้น เปิดบอลมาได้ง่ายดายเหลือเกิน คือมึงควรจะทำอะไรได้ดีกว่านั้น แล้วก็ปล่อยให้เขาเปิดบอลมา ผมรู้สึกว่ามันง่ายดายไปหน่อย คนที่พลาดจังหวะที่สามเลยคือลูกชอนะครับ ลูกชอเนี่ยมองบอล ลูกชอเนี่ยตามองบอล แต่เขาไม่มองทาวเส้นที่อยู่ข้างหลัง บอลก็ผ่านหน้ามา ผ่านแม็กควายผ่านลูกชอมา ถึงทาวเส้นแปเข้าไป แมนยูไนเต็ดโดนนำ เอาทีเนี้ยความซวยเนี่ยมันตกมาอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว อันนี้บอกตามตรงนะครับ เรารู้สไตล์การเล่นอยู่แล้วคริสตัลพาเลซตัวริมเส้นเนี่ยทาวเส้น วิลเฟรดซาฮา ไวทั้งคู่ ถ้าคุณรู้ว่าตัวรุกคุณมีความเร็ว และคุณจะต้องไปเยือนเขา เป็นคุณคุณจะเล่นแผนยังไง คุณก็ต้องรับและสวนถูกป่ะ พอคริสตัลพาเลซเป็นทีมเล็กไปเยือนแมนยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก็ต้องรับและสวนอยู่แล้ว และการที่ทำให้แผนนี้มันสมบูรณ์จำเป็นที่จะต้องสวนให้คมและขึ้นนำให้ได้ พาเลซไม่ต้องทำอะไรเลยครับ มึงปล่อยให้แมนยูมึงครองบอลไปเลย มึงจะครองบอลมึงจะเคาะไปเคาะมาใช่ไหม มึงเคาะไปเลย มึงยิงกูให้ได้ ถ้ามึงยิงกูไม่ได้ เดี๋ยวกูสวนมึง รูปเกมเนี่ยจะต้องเป็นแมนยูบุกแน่นอน แมนยูจะต้องครองบอลได้เยอะแน่นอน แมนยูไนเต็ดจะต้องเจาะให้ได้ เพราะคริสตัลพาเลซคุณก็เห็นอยู่แล้วว่า ลงไปรับกันหมดเลย สิบเอ็ด คน สิบเอ็ด คนมึงอยู่ในแดนตัวเองหมดเลย คือแม่งแบบแท็กติกแม่งชัดเจนมาก ผมภาวนาให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการขึ้นเกมฝั่งขวามากขึ้น พอครึ่งแรกคุณเห็นชัดเจนเลยว่าแม่งเอียงซ้ายมาก โฟซูเปนซ่าแดเนียลเจมแม่งหายไปเลยนะครับ ผมพูดใน live score ว่า คือมึงไม่เติมเกมฝั่งขวาเลยวะ พอกูด่ามึงปุ๊บ กูบ่นมึงปุ๊บ มึงเติมเกมฝั่งขวาเลย โฟซูเมนซ่าเนี่ยเปิดนะครับ มาให้เมสันกรีนวูดได้มงหลุดเสาไปแบบไม่น่าเชื่อกรีนวูดเนี่ยลงมาแทนแดเนียลเจมที่ทำยัดหาอะไรไม่ได้เลยนะครับ ในช่วงครึ่งเวลาแรก พาเลซมาได้จุดโทษนะครับ กรรมการเนี่ยไปเช็ค วี เอ อาร์ จับแฮนด์บอลวิกเตอร์ลินเดเลิฟอาร์ยูรับหน้าที่สังหารครับ ดาบิดเดเคอาเซฟได้ กรรมการเนี่ยไปเช็คใหม่นะครับ เพราะเดเคอาขยับออกมาถามว่าตรงนี้กรรมการตัดสินถูกไหม ในมุมมองในมุมมองของแฟนบอลอาจจะมองว่า โอ้โห คือแบบมึงเล่นไปนานแล้ว อะไรของพวกมึงวะ มึงย้อนเวลาเหรอ อะไรงี้นะฮะ แต่ว่ามันเป็นไปตามกฎเรื่องยิงจุดโทษนะครับผมเป็นกฎใหม่นะ เขียนไว้ชัดเจนว่าถ้าประตูเซฟได้ จะใช้ วี เอ อาร์ นะครับผมเช็คตำแหน่งการยืนของประตูว่าอยู่บนเส้นก่อนไหม ถ้ายิงชนเสาชนคานมันจะ ไม่นับเลยนะครับผม ซึ่งแอตกิสันเนี่ยเขาก็ตัดสินตามกฎนะครับ เพราะว่าเดเคอาก็ออกมาจากเส้นประตูจริงๆ ความฮาแม่งมาอยู่ที่วิกเตอร์ลินเดเลิฟนะครับ จังหวะนี้ผมบอกผมด่ากลาง live live score เลยนะว่าแม่งกากจริง คือหลายคนอาจจะไปมองว่าโห ArmMear แบบทำไมต้องไปว่าอะไรขนาดนั้น ผมถามคุณหน่อยครับ นี่เป็นนักฟุตบอลของพรีเมียร์ลีก สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุณไม่สามารถทำความผิดพลาดแบบอย่างนี้ได้อะคุณเข้าใจ ถึงโอเค ทุกคนอาจจะบอกว่าวันนี้กองหลังมันเล่นไม่ดีจริงๆ เล่นไม่ดีหลายคนเลยนะโฟซูเมนซ่าแม่งแบบห่วยมากผมให้ลุคชอดีสุด แม็กควายก็จ่ายบอลไม่ได้เรื่องอ่าโอเคเล่นไม่ดี แต่ลินเดเลิฟพลาดชัดเจน ลูกที่หนึ่งผมไม่โทษลินเดเลิฟทั้งหมดนะลินเดเลิฟเนี่ยมา cover ในพื้นที่แบ็คของโฟซูเมนซ่าที่เติมแล้วมึงลงไม่ทัน ลูกสองก็พลาดมึงทำเสียจุดโทษ แต่ลูกสามเนี่ยคือใช้คำว่ากากได้เลยครับ เอาตรงๆเลยผมผมขอด่าหน่อย ผมบอกเลยลินเดเลิฟมึงรับไปเต็มๆเลย เต็มๆแบบไม่ต้องมีอะไรมา แก้ตัวได้เลยอ่ะมันแก้ตัวไม่ได้เว้ยมึงพลาดแบบนั้นไม่ได้เดเคอาเนี่ยผมให้คะแนน ห้าจุดห้า เดเคอาสามารถเซฟจุดโทษได้ แต่ว่าลูกที่โดนยิงทั้งสามลูกเนี่ย มันเป็นลูกที่รับยากจริงๆนะครับ มันเป็นลูกที่รับยากมากๆแฮร์รี่แม็กควายผมให้ห้าพอ แม็กควายเนี่ยดูอาจจะแบบว่าเฮ้ยลินเดเลิฟเนี่ยเล่นแย่นะเว้ยแม็กควายออกบอลเสียโคตรบ่อยครับเพราะแมนยูไนเต็ดคุณรู้กันอยู่แล้วนะครับคุณไปดูสถิติเซนเตอร์มักจะได้บอลเยอะเพราะแมนยูไนเต็ดจะเริ่มเซตบอล จากหลังเริ่มเซตบอลจากโกมาที่เซนเตอร์แล้วก็เซนเตอร์พาบอลลำเลียงขึ้นไปเล่น pattern แบบนี้มาตั้งแต่ช่วงท้ายซีซั่นแล้วนะครับถ้าแม็กควายหรือลินเดเลิฟมึงออกบอลพลาด บอลจะไม่เคลื่อนที่ไปข้างหน้าเลยครับบอลมันจะไปตายอยู่อย่างนั้นและคือแม็กควายมันจ่ายเสียอยู่อย่างนั้นวิกเตอร์ลินเดเลิฟผมให้ สามจุดห้า จังหวะพลาดเนี่ยคือแม่งเข้าตากรรมการจริงๆผมให้หก สำหรับลูกชอ ลูกชอเนี่ยมีสถิติในการชนะในการดวลหนึ่งต่อหนึ่งเยอะที่สุดของทีมในช่วงครึ่งแรกโฟซูเมนซ่าผมให้ สี่จุดห้า ครับ เขาธรรมดาเกินไปอ่ะเขามีจุดเด่นที่ไม่ชัดเจนอ่ะ และแบบจุดด้อยแม่งไอ้นี่กว่าอีกอ่ะคือแบบมึงจะรับก็ไม่ดีมึงจะลุกก็ไม่ดีอย่างลูกชอเนี่ยโอเคเกมลุกคือเขาสุดยอดเกมลุกผมชอบลูกชอมากรับอาจจะแบบว่าอ่ะกลางๆวาบิซาก้ารับแน่นอ่ะลุกห่วยแต่โฟซูเมนซ่าคือแบบมึงมันธรรมดาเกินไปกระทั่งเกมที่เล่นดีผมบอกเลยที่กลางยวบวันนี้เพราะเราไม่มีเนมันย่ามาติดใครเห็นด้วยกดห้ามา มาติดสำคัญมากนะครับคนอาจจะไปมองที่ตำแหน่งตัวรุกฝั่งขวาแล้วก็เซนเตอร์ผมมองว่าการขาดหายไปของเนมันย่ามาติดเนี่ย ชัดเจนมากๆว่า ทำให้กลางเราเนี่ยมันยวบจริงๆนะครับแม็กโทมิเน่ไม่ได้ดีเท่าเนมันย่ามาติดอะป็อกบาในช่วงแรกครึ่งแรก เล่น box to box บูโน่ยืนหมายเลขสิบ คุณจะได้เห็นจังหวะจ่าย key pass ของบรูโน่แฟร์นันเดสเยอะมากในช่วงครึ่งแรกจ่ายทะลุบ้างอ่ะจ่ายออกซ้ายสวยๆบ้างแต่พอมาครึ่งหลังปุ๊บผมไม่รู้อะไรดลใจให้โอเล่กุน่าโซชาถอยบรูโน่แฟร์นันเดสไปเล่น box to box แล้วก็ดันพอป็อกบาขึ้นไปเล่นเบอร์สิบนี่ผมนั่งดูอยู่เพราะรายการวิ่งอ่ะบรูโน่จะอยู่ตรงกลางตลอด คงจะคิดไว้อยู่แล้วว่าอาจจะเปลี่ยนป็อกบาออกในช่วง ประมาณกลางๆครึ่งหลังแล้วส่งฟานเดอร์เบกลงมาเล่นเบอร์สิบแทนแล้วก็ถอยเอาบรูโน่ลงมาเล่น box to box เพราะบรูโน่เล่นได้บรูโน่เคยเล่นตำแหน่งนี้ในทีมชาติโปรตุเกส แต่พอมึงขยับเอาบรูโน่ลงมาปุ๊บลงมาโอเคคุมเกมในแดนกลางป็อกบาวันนี้แม่งเสือกฟอร์มไม่ดีไงผมไม่รู้ว่าฟิตไม่ฟิตหรือยังไงนะป็อกบาจ่ายบอลเสียเยอะมากนะครับ พอคุณถอยเอาบรูโน่คนที่จ่าย key ให้เพื่อนจ่าย key pass ให้เพื่อนออกบอลสวยๆให้เพื่อนถอยลงมาจากหน้าปากประตูมันทำให้บอลมันไม่ถึงองโทนี่มาซิยาวมาซิยาวมันเลยรับบอลน้อยไงมันเลยจับบอลน้อยครั้งผมเข้าใจอารมณ์มาซิยาวเลยคือแบบกูยืนข้างหน้าแล้วแบบแม่งไม่มีใครจ่ายให้กูเลยเว้ยกูไม่มีโอกาสยิงเลยบอลแม่งไม่ถึงกูเลยพอป็อกบาผมให้ห้าพอ ผมให้ห้าบรูโน่ให้หกแดเนียลเจผมให้ สามจุดห้า แล้วกัน เวลาน้อยไปหน่อย อยู่แค่ต้นอ่ะอยู่แค่ช่วงครึ่งแรกแต่ว่าไม่มีประโยชน์เหมือนเดิมครับถ้ามึงเล่นอย่างนี้มึงเอาเจสซี่ลินการ์ดมาก็ได้ จริงๆเอาเจสซี่ลินการ์ดลงมายังได้เลยครับ เผลอๆเล่นดีกว่าด้วย เผลอๆแบบจังหวะเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษไอ้ลินการ์ดมันอาจจะวิ่งมา เข้าชาร์จ tap in ตามลูกเก่งของมันก็ได้ อองโทนี่มาซิยาให้ สี่จุดห้า ครับ สำรองฟานเดอเบกให้ ห้าจุดห้า ผมมองว่าฟานเดอเบกเก่งนะ ยังไงก็ต้องเป็นเบอร์สิบ ไม่งั้นครึ่งหลังโซชาคงไม่ดันป็อกบาเนี่ยขึ้นไปเล่นแทนบรูโน่ เพราะโซชาคิดอยู่แล้วว่าจะเปลี่ยนป็อกบาออก แล้วก็เอาบรูโน่เนี่ยลงมาเล่น box to box แทน ลงมาเล่นตรงกลางคุมเกมตรงกลาง แล้วพอป็อกบาเริ่มหมดแรง อ่ะก็เปลี่ยนเอาฟานเดอเบกลงมา ลูกรัก ArmMear ไม่พูดได้ไงเนี่ย ไม่รู้มีใครท้วงหรือเปล่าไอ้ ArmMear มึงข้ามแรดฟอร์ดไปได้ไงวะ นี่ลูกรักมึงเลยนะ มาคัสแรดฟอร์ดเนี่ย อ่านี่เนี่ยมีมีมีคนมีคน ให้ให้ทวงให้ผมพูดถึงแรดฟอร์ด นี่ผมผมจงใจข้ามแรดฟอร์ดเลยนะ เห็นด้วยครับ ครึ่งหลังพอเอาป็อกบายืนสูงแล้ว จ่ายบอลไม่ได้แบบบรูโน่ทุกอย่างเสียเลย คือพอเอาบรูโน่ไกลออกจากกรอบเขตโทษอ่ะ มันทำให้การจ่ายบอล key pass นี่มันหายไป การออกบอลสวยๆอ่ะ การจ่ายบอลทะลุพอพอมึงดันป็อกบาขึ้นไปเล่นแทนปุ๊บ ป็อกบาไม่มีลูกอะไรแบบนั้นเลย เพราะป็อกบาแม่งส่งเสียอย่างเดียว มาคัสแรดฟอร์ดนะฮะ ลูกรัก ArmMear นะครับผม มาคัสแรดนาโดนะฮะ ด็อกเตอร์แรชชี่นะฮะ วันนี้เนี่ยเล่นได้ โอ้โห ผมไม่รู้จะหาคำไหนมาบรรยายเลยนะฮะ ประโยชน์คืออะไรว่ามาคัสแรดฟอร์ด คุณลองพิมพ์ประโยชน์ของมาคัสแรดฟอร์ดมาหน่อยให้ผมอ่านหน่อย ผมตามเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมตามมาจากเวลูนี่นะ ผมเริ่มต้นในการเชียร์ทีมชาติมาก่อนนะ ผมเชียร์ทีมชาติอังกฤษแล้วก็ยูโรคือลูนี่แม่งโหดมากอ่ะผมเลยตามมาตามลูนี่มาแล้วก็เริ่มดูปีนั้นนะครับ แล้วพอลูนี่ออกไปตำนานสโมสรออกไปเขามอบเสื้อเบอร์สิบมาโอเคผมก็ตัดสินใจจะเชียร์แรดฟอร์ดแล้วก็คาดหวังว่าเฮ้ยนักเตะคนนี้มันต้องมีศักยภาพในการที่แบบมึงจะสามารถขึ้นมาเอาอย่างน้อยๆมึงไม่ต้องขึ้นไปถึงโรนัลโดมึงขึ้นไปประมาณลุยส์นานี่ช่วงที่เป็นอวตารพอมันอาจจะดูเลวร้ายนะครับถ้าเราไม่สามารถซื้อปีกขวามาได้เลย แต่ปัญหาทุกอย่างจะหมดไปเลยถ้ามาคัสแรดฟอร์ดสามารถแบกแมนยูไนเต็ดได้ ถ้ามาคัสแรดฟอร์ดสามารถผลิตประตูให้แมนยูได้ปีละ สามสิบ ลูกแรดฟอร์ดเป็นดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์มากนะครับซีซั่นที่ผ่านมาแม่งพัฒนาไปเยอะนะผมว่าพัฒนาไปเยอะมาก แต่ไอสิ่งเดียวที่แม่งไม่พัฒนาเลยคือจังหวะสุดท้ายอ่ะการตัดสินใจอ่ะ เขาเรียกว่า ไอ คิว ไอ คิว ในการเล่นฟุตบอลแม่งต่ำมากมาคัสแรดฟอร์ดอ่ะแต่สิ่งที่ผมเห็นเลยคือมาคัสแรดฟอร์ด ไม่มีประโยชน์เลยนะครับ และทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากจังหวะยึกยักยึกยักยึกยักแล้วก็จ่ายโอเดียนอิกาโลผมไม่ให้คะแนนแล้วกันนะเวลาน้อยไปหน่อย มากันที่เมสันกรีนวูดกันบ้างเมสันกรีนวูดผมให้ สี่จุดห้า ครับควรเสริมนักเตะที่สามารถเลี้ยงกินตัวได้ควรเสริมนักเตะที่เป็นตัวรุกริมเส้นธรรมชาติไม่ใช่มึงเอากองหน้าไปยืนปีก ผมไม่เถียงว่าเราควรที่จะให้โอกาสเมสันกรีนวูดเราอย่าไป หยุดการพัฒนาของเด็กมันนะครับผมเห็นด้วยผมเห็นด้วยจริงๆแต่คุณก็เห็นแล้วว่า เวลาที่มันเล่นไม่ออกมันเป็นยังไง ใครคิดว่าผมกดเจ็ดมาหน่อยคือคุณต้องซื้อปีกขวาผมจำได้เลยผมจะเห็นคอมเมนต์ประมาณว่าเฮ้ย ArmMear คิดมากเกินไปหรือเปล่าเรามีเมสันกรีนวูดเราก็ใช้กรีนวูดต่อไป อะไรเงี้ยมีอ่าเจสซี่ลินการ์ดลินการ์ดมาเล่น เอ เอ็ม ซี แล้วคุณเห็นฟอร์มแดเนียลเจมวันนี้ยัง คือเราไม่มีปีกขวาธรรมชาติเลยสักคนนะครับ แล้วสโมสรเราทำอะไรกันอยู่ เมสันกรีนวูดยังไงก็เป็นกองหน้าครับน้องมันเป็นกองหน้าน้องมันเปิดบอลไม่ได้ น้องมันเปิดบอลไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นลูกเปิดเลียดหรือลูกเปิดเข้าไปให้มงอ่ะหรือลูกเปิดแบบ tap in น้องมันเป็น striker เบอร์เก้าแบบธรรมชาติแต่มันต้องเล่นตำแหน่งนี้ไปก่อนและผมเชื่อเลยว่าโอเล่ก็รู้โอเล่รู้แต่ทำไมอ่ะเอ็ดมันไม่ซื้อไงกลับมาที่โอเล่กุน่าโซชากันบ้างมันยังไม่ชัดเจนที่จะสามารถไปโทษเขาได้ อันนี้คือในมุมมองผมนะทุกคนอาจจะเห็นต่างได้อันนี้ไม่เป็นไรนะครับแต่ผมมองว่าสามประตูในวันนี้มันเกิดจากความผิดพลาดส่วนบุคคลของนักเตะแบบชัดๆเลยอย่างเช่นลูกสามลินเดเลิฟผมให้เครดิตคริสตัลพาเลซว่าวันนี้พวกคุณยอดเยี่ยมมากพวกคุณสมควรที่จะเป็นผู้ชนะแต่ทีมผมถ้าเล่นได้แค่นี้นะ อย่าว่าแต่ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเลยครับผมลุ้นไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยังยากเลยอ่ะ ฟันเดอร์เบกเล่นตำแหน่งเดียวกับบูโน่เล่นตำแหน่งเดียวกับป็อกบาสามารถอ่าเล่นตรงกลางธรรมชาติได้แล้วก็เล่นตัวรุกได้เล่นเบอร์สิบได้ แต่ไม่ใช่กลางรับ นี่มีข่าวกับอเล็กซ์เตเลสโอเคถ้าได้สมมุติได้อเล็กซ์เตเลสมาอาจจะขยับเอาแบรนดอนวิลเลียม ไปเป็นตัว support ฝั่งขวาของวาบิซาก้าอ่าแล้วก็ตัวจริงก็เป็นลูกชอไปแล้วก็สลับกันลงกับเตเลส แต่ว่าตัวรุกฝั่งขวามึงจะไม่เสริมจริงๆเหรอไอ้ควาย ไอเอสโจเอลเกลเซอร์พวกมึงมันปิง มึงแม่งไม่แทบไม่เคยลงทุนเหี้ยอะไรเลยให้สโมสรพวกกูเอาตังออกจากสโมสรอย่างเดียวเอ็ดวูดเวิร์ดสัมภาษณ์ผ่าน United Review เขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับผลกระทบอย่างหนักจากวิกฤตไวรัสไม่ต่างจากสโมสรอื่นเลยแม้กระทั่งบาร์เซโลนาหรือว่าเรอัลมาดริดมาดริดนี่ไม่ขยับเลยนะครับบาร์เซโลนาก็แบบดูจะเกรงๆในการขยับ แต่ทว่าการซื้อดอนนี่ฟานเดอร์เบกการซื้อบรูโน่เข้ามาแสดงให้เห็นถึงแผนระยะยาวของสโมสร แต่ทว่าก็ยังคงให้ความสำคัญกับตัวผู้เล่นที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ยกตัวอย่างเช่น ดีนเฮนเดอร์สันอ่าที่กลับมาแล้วนะครับผมวิลเลียมหรือแม็กโทมิเนเมสันกรีนวูดดังนั้นในช่วงนี้จำเป็นต้องใช้เงินอย่างละเอียดรอบคอบที่สุด ให้สัมภาษณ์แบบนี้บอกอะไรได้สองอย่างหนึ่งเลยคือ พอใจกับตัวที่มีอยู่ แล้วก็บอกประมาณว่าไอการซื้อฟานเดอร์เบกกับบูโน่อะแสดงให้เห็นแล้วนะถึงแผนในระยะยาวเอาก็กูจ่ายซื้อฟานเดอร์เบกจ่ายซื้อบูโน่ไปแล้วอะ อย่างที่สองเลยคือ ดีลใหญ่ๆอย่างเจดอนซานโชมันจบแล้วครับนาย มันจบแล้วครับนาย มันเป็นโอกาสยาก ที่จะทุ่มเงินซื้อเจดอนซานโชในราคาค่าตัว หนึ่งร้อยแปด ล้านปอนด์หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร อันนี้คือสิ่งสองสิ่งที่ผมตีได้จากบทให้สัมภาษณ์ของ เอ็ดวูดเวิร์ด เครียดเลยกู ข้อดีของการแพ้เกมนี้ คือเราได้เห็นแผลของแมนยูตั้งแต่นัดแรกของฤดูกาล อันนี้คือแบบปลอบใจเลยนะ ข้อดีคือการเห็นแผลใหญ่ของแมนยูไนเต็ดว่าทีมเราเนี่ยขุมกำลัง ในการลุ้นแชมป์หรือแม้กระทั่งลุ้นโควต้าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยแม่งยังไม่ดีพอเราไม่สามารถที่จะพอใจมันยังไม่ดีพอที่เราจะสามารถ นำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับไปทวงความยิ่งใหญ่ได้ มันอยู่ที่โค้ชอะผมเห็นด้วยนะว่า โค้ชอะก็เป็นส่วนสำคัญที่จำเป็นที่จะต้องอ่า คือเขาเป็นโค้ชอะเออเป็นผู้จัดการทีมอะแต่คุณเห็นอันเชลอตติป่ะ อันเชลอตติตอนแรกที่ยังไม่มีอัลลัน ดูคูเล่ ฮาเมส โรดิเกส มันเป็นยังไงครับ สโมสรเอเวอร์ตันก็ support ไง ก็ซื้อนักเตะที่เขาต้องการมา เซ็นฮาเมสมา เซ็นดูคูเล่ เซ็นอัลลันมา แล้วเป็นไงครับ สองนัดที่ผ่านมา เป็นยังไงบ้าง ฮาเมส โรดิเกส ดูคูเล่ อัลลัน สามารถปั้นคาเบิร์ตลูวิน ที่แบบพวกมึงล้อกันว่าโอ้แม่งสักกระเบือ คาเบิร์ตลูวิน ล่าสุดนี่จัดแฮตทริกไปแล้วนะครับ เห็นป่ะ โค้ชอะผมไม่เถียงว่าสำคัญ แต่ตัวผู้เล่นที่ซื้อมา support ผู้จัดการทีมอะมันก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่บอร์ดบริหารต้อง support ตอนนี้เราได้ใครมา ดอนนี่ ฟานเดอร์เบก ผู้อำนวยการของอาเจกอัมสเตอร์ดัม ไม่ใช่ฟันเดอร์ซา เราจะสามารถปิดดีลได้ราบรื่นไหม เพราะฟันเดอร์ซาเนี่ยเขาเป็นคนผลักดันดีลนี้นะครับ อธิบายแบบทุกวัน แล้วคุณเชื่อป่ะ ผมพูดแบบนี้เดี๋ยวก็ต้องมีคนมาถามผมว่า ArmMear ทำไมเราถึงต้องซื้อตัวนักเตะ ผมอธิบายให้แปดร้อยคนฟัง แต่ก็ยังมีอีกประมาณล้านสองล้านคนที่แบบเขาไม่ได้รู้จัก ArmMear แม่งไปพากย์บอลที่เพจทุกวันเนี้ยยังมีคนคิดว่าแบบผมเชียร์ลิเวอร์พูลอยู่เลย <laughs> ไปแล้วครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับผมฝันดีครับ ขอบคุณคนดูที่ตามไปดูในไลฟ์สกอร์ด้วยขอบคุณมากๆนะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ